สวัสดีค่ะ มามามื้อนี้สิพามาเก็บผักจ้า ผักปลูกเอง ผักปลอดสาร นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ มีสลัดกรีนโอ๊กด้วย กรีนโอ๊กงามๆ เก็บผักไปลวกพี่น้องกินกับปลาร้าสับ นี่มันงำอันนั้น มันงำสลัด นี่ สลัด เก็บออก เก็บออกเลย มันงำผักสลัดเฮา ผัดมื้อวานนี่ อุ้ยหวาน อร่อยมาก กรอบ เดี๋ยวจะได้มาถอนหญ้าอยู่ตอนนี้ หญ้า หญ้าเกิด เก็บออกเลย งามบ่พี่น้อง นู่น สวยมาก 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 มีต้นหอมด้วย ต้นหอมก็ยาวเฟื้อยแล้ว เอาสลัดน้ำบ่นอ เอาสลัดไปซิมจักเหงาหนึ่งบ่ เอาเหงาได้ดีพี่น้อง เดี๋ยวสลัดต้องเอามีดมาตัดเอา เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนี้ ทางนี้ก็มีจ้า ทางนี้ก็มี นี่ นี่ นี่หญ้าขึ้นแล้ว สลัด ผักสลัดหญ้าท่วม เดี๋ยวจะมาเก็บทางนี้แล้วจะไปกินสลัด หญ้าขึ้นแล้ว งามบ่พี่น้อง แดด แดดส่อง หักเอาจ้ะ หักให้มันแตกแขนงขึ้นมาอีก เราก็ได้เก็บกินอีก ทางนี้บ่ ทางนี้ลูกสลาแปะเนาะจ้ะ อันนี้หว่านเด้นี่ ทางนี้หว่าน ทางนี้ลูกสลาแปะ มีผักกาดหินแจมมานำ เก็บผักกาดหินไปกินนำ งามบ่พี่น้อง ผักกาดหินบ่หลายดอก ตอนที่ปลูกใหม่ๆน่ะมันอันนั้น ฝนตก น้ำท่วม นี่ผักกาดหิน กินกะลาบเนาะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บ มีต้นแค่นำ มีฝรั่งด้วย นี่ ฝรั่ง นี่ค่ะ ฝรั่งค่ะ ฝรั่ง ฝรั่ง เมื่อวานก็เก็บเนาะจ้ะ ฝรั่ง เมื่อวานนี่ก็เก็บ บ่ดกดอกจ้ะ แล้วก็มีมะเฟือง มะเฟืองหวาน ฮ่า เกือบบ่ได้กินพี่น้องหม้อไหม้ <laughs> นี่ไก่ ไก่หมักสมุนไพร ได้มา ผักเฮาก็ได้มาแล้วนี่ มีผักกาดหินนำ มีดอกแคด้วย นี่มีบักแปบนำเด้พี่น้องนี่ มีบักแปบพร้อม กินกับนี่เลย ปลาร้าบอง ปลาร้าสับ ซื้อมานะคะ นี่ ปลาร้าสับ ไก่ แล้วก็ผักสดๆ เดี๋ยวเราจะล้างแล้วจ้ะ นี่